สวัสดีครับ ผมเจครับจาก Winner Property นะครับวันนี้เนี่ยเราก็พาทุกท่านนะครับมาที่ทองหล่อครับซึ่งมีคอนโดนะครับที่อยากจะนำเสนอมากๆ ก่อนที่เราจะนำเสนอตัวคอนโดเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าย่านนี้มีข้อดียังไงบ้างนะครับซึ่งทองหล่อเนี่ยอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นย่านศูนย์รวมแบบ luxury นะครับแล้วก็เป็นย่านที่มีทั้งคนไทยต่างชาติอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ตัวทำเลใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ รถไฟฟ้า BTS ทองหล่อนะครับ แล้วก็เราสามารถไปถึงสุขุมวิทได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับคอนโดที่เราจะพามาชมในวันนี้นะครับ เป็นโครงการ IVY Thonglor นะครับ ตัวโครงการตั้งอยู่ซอยทองหล่อ 21 ระหว่าง 21 กับ 23 นะครับ ซึ่งเป็นคอนโดแบบ Luxury นะครับ ตกแต่งตามสไตล์ Art Deco นะครับ เป็นคอนโดแบบ High Rise ครับ ตัวโครงการเนี่ยมีถึง 24 ชั้นนะครับ และที่สำคัญคือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องชั้น 16 ครับ ถือว่ามีวิวที่ดีมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ มีห้องสภาพห้องยังไงบ้างและน่าสนใจยังไงตามผมมาเลยครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ โซนส่วนแรกที่เราจะมาเจอนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ครัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเตาไฟฟ้าให้ 2 หัวนะครับ แล้วก็มีวูดดูดควันของเทก้านะครับ จะมีตู้นะครับ เป็นตู้ built-in นะครับ สามารถเก็บของได้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นให้นะครับ เป็นแบบ 2 บานประตู โต๊ะทานข้าวแล้วก็ไมโครเวฟครับสำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับขนาด 43 ตารางเมตรนะครับตั้งอยู่บนชั้น 16 นะครับจากทั้งหมด 24 ชั้น เป็นชั้นที่ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็วิวเปิดโล่งมากๆเลยครับเรามาดูโซนถัดมานะครับก็คือในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับ living room นะครับตัวนี้ก็จะมีชั้นวางทีวี แล้วก็มีทีวีให้นะครับโซฟานะครับขนาด 3 ที่นั่งนะครับค่อนข้างโปร่งโล่งเราจะเห็นว่าค่อนข้างรู้สึกว่าแบบสว่างสะอาดสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะโปร่ง ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับวิวค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ระเบียงค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้านนอกในส่วนของห้องนอนครับ ส่วนของห้องนอนนะครับที่นอนแบบ king size นะครับ ที่นอนอย่างดีเลย แล้วก็ถ้าเราเข้ามาดูด้านนี้นะครับ ตามเข้ามานะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าเราอยู่ชั้นสูงด้วย แล้วก็ไม่มีการบล็อกวิวนะครับครับจากมุมของที่นอนนะครับ จะ take view ในส่วนของแบบโล่งโปร่งสบายนะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดมานะครับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับแบบ 4 บานประตู built-in ถึงข้างบนเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของที่เป็นกระจกนะครับ เราจะสังเกตว่าแม้แต่ช่องนี้มันดูแคบๆนะครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกโปร่งโล่งนะครับ ในเวลาที่เราอยากมีความเป็นส่วนตัว รูดผ้าม่านปิดได้นะครับ เรามาดูโซนถัดมานะครับ ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ อ่างจากุซซี่นะครับ เราสามารถแช่นะครับเพื่อผ่อนคลายได้นะครับ แล้วก็มีโซนเปียกโซนแห้งเราสามารถปิดได้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะมาดูห้องที่น่าอยู่นะครับที่คอนโด IVY Thonglor นะครับ สามารถติดต่อมาได้ทั้งโทรและทางไลน์นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ ข้อมูลดีๆ ทั้งความรู้นะครับในการอยู่อาศัยต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับห้องดีๆ แบบนี้นะครับ ผมเจ Winner Property ครับ